มาแล้ววีโก้4ประตูสีฟ้า ออกรถ0 บาท งวดผ่อน 5,900 ครับพี่น้อง มาวันนี้ครับ พ่อไก่เสมรถซิ่งทั้งที มันเลยต้องมีรถดีรถงามรถจวดให้พี่น้อง FC ไปทำมาหากินนะครับหักกระซื้อเขาสีฟ้าวีโก้4ประตู งวดผ่อน 5,900 ชมครับพี่น้องวัยรุ่นนารอเวลพ่อไก่เสมรถซิ่งทั้งที มันเลยต้องมีรถดีรถงามรถจวดให้พี่น้อง FC ไปทำมาหากินกันครับนาวีโก้แชมป์เครื่อง2005 4ประตู VN เทอร์โบครับพวงมาลัย multifunction โอ้โหท่อลั่นบ่ ลั่นบ่ โอ้ลั่นด้วยนะหักกระซื้อเขาครับยังไม่ได้ล่างเด้อเดี๋ยวก่อนออกเดี๋ยวไอ้ล่างให้ไฟท้ายแตกก็ยังเดี๋ยวไอ้เปลี่ยนให้อยากจะให้เห็นสภาพเดิมๆตอนซื้อเขาเลยนะสวยๆงามๆแหลมๆฟรีดาวน์ฟรีจอง ปีแรกดอกเบี้ย 0% 12 เดือนผ่อน 5,900 เครื่อง2005 VN เทอร์โบโอ้โหเบาหายใจป่ะวะเนี่ย <laughs> ตาย กูเนี่ยที่ตายแล้ว <laughs> เครื่องเราเดือครับยังไม่ได้ล้างเด้อก่อนออกเดี๋ยวไอ้ล้างให้ไอ้อยากให้พี่น้อง FC ให้เห็นว่าเวลาซื้อเขาไอ้เสียงก็ซื้อแบบซี่แหละสภาพมาแบบซี่แหละ นะมันก็จะมีแค่ความสกปรกเลอะเทอะไฟท้ายแตกน้อยนึงอันนั้นอันนี้สีเก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆแต่รับประกันให้บุไม่เฉี่ยวชนหนักแน่นอน โอเคป่ะพี่น้องวัยรุ่นนะซื่อสัตย์จริงใจไม่ย้อมแมวไอ้เสียมรถซิ่งจัดให้ออกรถ0 บาท ปีแรกงวดผ่อน5,900หลังจากนั้นผ่อน8,000กว่า FC แคปหน้าจอสั่งจองผ่านออนไลน์เอาส่วนลดไป20,000 บาทนะฟรีดาวน์ฟรีจองส่งฟรีทั่วไทย พิมพ์คำว่าสุด พิมพ์คำว่าแก๋วด้านล่างเดี๋ยวไอ้เสมสุ่มแจกเสื้อให้ครับพี่น้องวัยรุ่นแก๋วเอาวีโก้4ประตูพี่น้อง